สวัสดีครับ วันนี้ได้ของอะไรมั่งมาชมกัน มาชมกันนะครับ นี่ไอตัวไก่เติ้ลไก่เติ้ลอยู่ตรงนี้ นี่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 ลูกอมเนื้อสำริดเนื้อสำริดเจ้าของเก็บได้ในป่ามัน เก็บได้ในป่ามันพวกยุคธรวดีครับ ยุคธรวดีพวกเนี้ยเนื้อสำริดเนื้อเนื้อเนื้อจะจัดแบบนี้นะครับเนื้อจะจัดแบบนี้แม่เขาเขาเลี่ยมเลี่ยมกรอบเงินอยู่นะเนี่ย ผมซื้อเขาไม่ได้ ผมก็ขอต้องขอแบ่งเขาเฉพาะ เฉพาะอันเนี้ยเฉพาะตัวเม็ดสำริดนะครับ เม็ดสำริดยุคเก่ายุคโบราณเลยนะครับ อันนี้เขาก็ทำความสะอาดล้างมาได้ได้ประมาณนี้เนี่ยได้ประมาณนี้ล้างออกเยอะกว่านี้คงไม่ได้เพราะมันฝังเข้าไปอยู่ข้างในครับเพราะเขาฝังเข้าไปอยู่ข้างในภาพตะกงตะกันครับอะไรเขาเนี่ย อยู่ในดินมาเป็นพันปีครับ อยู่ในดินมาเป็นพันปี ลูกอมเนื้อสำริดยุคธรวดีอ่าอย่างอย่างอย่างนั้นนะอย่างพูดเอาแค่ว่าเราคิดว่าน่าจะยุคธรวดีจริงๆแล้วอาจจะเป็นเป็นยุคขอมยุคสุโขทัยหรือยุคฟูนันนู่นก็ได้ แต่เอาเอาแค่นี้พอยุคธรวดีพันกว่าปีวันนี้ได้หนึ่งเมตร สมเด็จวัดดักขนนเนื้อผงใบลาน สมเด็จวัดดักขนนเนื้อดินผสมผงใบลานเนาะนี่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 เนื้อจะจัดมันๆเห็นไหมความหนึบของเนื้อและคราบกุนี่โอ้ยสวยครับสวย สวยรอยตัดรอยสับตัดและพระกดบางๆหลังเป็นรูปเหมือนนะหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออยู่หลวงพ่ออยู่เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นพระยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับเก่ามันดิไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่สายตรงนะแต่เราซื้อมาเท่าไหร่เราก็ขายกำไรนิดๆหน่อยๆพอ นี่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 อีกชิ้นหนึ่งเป็นประหลัดครับประหลัดดูง่ายๆนี่ปิดทองเร่งลาภมาเนี่ยปิดทองเร่งลาภมาถ้าเราจะใช้เราก็ปิดแปะเพิ่มอีกหนึ่ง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 ดวงหนึ่งดวงเออทองจริงนะไม่ใช่ทองทองไอไอเคมีนะทองจริงประหลัดขิกจิ้งจกสองหางหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้ง ถ้าอย่างนี้ต้องตีหลวงปู่นายครับเป็นตีที่อื่นไม่ได้ตีที่อื่นไม่ได้ต้องตีหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอย่างเดียวเลยไหมดูง่ายดูง่ายว้าอย่างเงี้ยถ้าผมมีตะกรุดผมจะยัดเอาตะกรุดยัดเข้าไปนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเขาใช้ดวงดวงเราดวงเราเขียนใส่จานใส่กระดาษหรืออะไรเนี่ยวันเกิดปีเกิดอะไรเงี้ยลงเข้าไปในนี้ท่านก็จะรักษาคุ้มครองตัวเราให้โชคให้ลาภแก่ผู้ได้ครอบครองนี่ประหลัดขิกหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งงดงามจริงๆครับงดงามจริงๆใครเห็นจะต้องหลงไหลใครเห็นจะต้องหลงรักมหาเสน่ห์เลยครับนางครวนนางครวน ปลัดขิกนางควรแต่แต่ไม่ไม่ไม่ทราบสำนักนะเพราะเขาเขาสร้างกันหลายสำนัก มีหลวงปู่เหลือสร้าง มีหลวงพ่อคงสร้าง มีหลวงพ่อกันสร้าง มีสายอีสานก็สร้างแล้วก็สายเหนือก็สร้างคือมันเป็นศิลปะที่มีมาแต่ช้านานใครเห็นจะต้องรักใครเห็นจะต้องหลงไหลมหาเสน่ห์นะครับนี่ มหาเสน่ห์นะครับปลัดขิกนางควรโอ้ยจานเต็มสูบเลย <laughs> จานเต็มสูบเลยครับเพื่อนโอ้ย งามน่ารักเขาเรียกว่างามง่ายงามง่าย <laughs> อ่ะตอนนี้มาชมพระเครื่องพระเครื่องนะครับ องค์นี้องค์นี้รู้สึกว่าผมจับจับกล่องเข้ามาผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> จับกล่องเข้ามาผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นเป็น เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสายลุงสายลุงรุ่นนี้รุ่นนี้แพเก้าพันหรือเปล่า เอ๊ภาพไม่นิ่งไม่นิ่งอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่รู้รุ่นไหนนะไม่รู้รุ่นไหนแต่ชัดเจนครับหลวงพ่อแพรแน่นอนฝังตะกรุด เงินทองนาคนี่เงินนี่นาค อันนี้ทองคำแท้ นี่ครับ ถ้าอย่างนี้เล่นเลยครับอย่างนี้รีบเล่นเลยมีอนาคตแน่นอนครับปีนี้ปีหน้าถ้าซื้อตอนนี้พันสองพันปีหน้าอาจจะสี่ห้าพันฮะอาจสี่ห้าพันเล่นรุ่นที่มี option แบบเนี้ย รุ่นที่มี option มีทองคำอย่างเงี้ยตะกรุดทองคำน่าสนใจ อันนี้กล่องเขาเลยนี่กล่องเขาเลยหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอันนี้แพเก้าพัน แพเก้าพันถ้าใครแบบว่ากำลังทรัพย์ไม่เยอะเท่าไหร่นี่ใช้ใช้องค์นี้ได้ครับใช้องค์นี้ได้สมเด็จสายลุงแพเก้าพันมีตำหนิตรงนี้นิดนึงแต่ได้ option ความงามถ้าเลี่ยมแล้วไม่ไม่แพ้กันนะความงามไม่แพ้กันเลย เพเก้าพันฝังตะกรุดเงินทองนาคเหมือนกันครับถ้าเป็นธรรมดาก็จะ พอจับต้องได้เล็กๆน้อยๆไม่กี่บาทแต่ถ้าเป็นตะกรุดทองคำนี่ สองพัน up ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สองพัน up ตะกรุดทองคำครับรีบเก็บเลยนะครับตอนนี้ยังหาจับได้อยู่ก็รีบเก็บเลย มีอะไรอีกล่ะ <laughs> มีอะไรอีกล่ะ <laughs> มีอะไรอีกอันนี้ กิ่งเฉลิมพลกิ่งเฉลิมพล กิ่งเฉลิมพลปริสุทโธนี่สวยๆและดูง่ายจัดๆเลยครับยิงเลเซอร์มาแบบนี้กิ่งเฉลิมพลหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีห้าเจ็ดโอ้โหยันดวงมหาเศรษฐีหรือเปล่าเนี่ย ยันดวงมหาเศรษฐีกิ่งเฉลิมพลปีห้าเจ็ดทันหลวงพ่อคูณนะครับทันหลวงพ่อคูณพ่อคูณอ่านประวัติแล้วพ่อคูณปลุกเสกแล้วก็เจ้าคุณธงชัยวัดไอ้ไตรมิตร มาร่วมอธิษฐานจิตช่วยเออนี่น่ารักน่ารักสวยดูง่ายแขวนองค์เดียวอยู่เลยครับองค์นี้แขวนองค์เดียวอยู่เลย โอ้ยสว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 ยถ้าเป็นผมผมก็แขวนองค์นี้แหละมา มาใครจะชมอันไหนเอ่ย สายเมตตามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับสายเมตตามาอีกหนึ่งชิ้นพระปางประธานพรพระปางประธานพรแบบยี่สิบห้าศตวรรษหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวลงบอลเงินบอลทองมา องค์นี้ก็ดูง่ายครับดูง่ายซึ่งซึ่งเป็นพระเนื้อดินเป็นพระเนื้อดินของท่านเนื้อดินผสมไอไอวัตถุอาถรรพ์ เห็นไหม ลงบอลเงินบอลเงินฝั่งนี้ก็เป็นบอลทองแต่ว่า แต่ว่าหลุดไปเยอะแล้วดูพิมพ์ดิคมไหมสวยไหมสวยไหมอย่างนี้เก๊ไม่เป็นครับอย่างนี้เก๊ไม่เป็นโอ้โหพิมพ์ดูรอยคูดพิมพ์ดิดูรอยคูดพิมพ์รอยปิ้นเนี่ย นี่พวกนี้เป็นบล็อกอย่างนี้มันต้องนี่นี่นี่รอยปิ้นขึ้นข้าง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 ดูดูกระหนกดูความสวยนะครับหลวงพ่อพินะวัดสนมลาว สายสายเขาเรียกว่าสายเมตตามหาเสน่ห์อันนี้อันนี้พระแม่ธรณีบีบมวยผมกับพระพระอะไรเดี๋ยวพระทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ อันนี้ทรงเครื่องจักรพรรดิมามีอะไรอีกอีกสองชิ้นอีกสองชิ้นสองสามชิ้น <laughs> สองสามชิ้นมามา มาชมกันอีกหนึ่งชิ้นนี่ก็คืองอสิงงอสิงงอสิงงอยุคยุคหลังๆนี่แหละ มีหลวงพ่ออะไรยุคหลังพวกหลวงพ่อกัน เอ่ออาจจะ ไม่ถึงหลวงพ่อกันอาจจะเป็นหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อจ้อยหรือหลวงพ่ออะไรล่ะลูกลูกศิษย์หลวงโอนวัดโคกเดือที่สายๆของ ของหลวงพ่อนั่นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมวัดสร้างหมากตระกูลเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่แหละครับตระกูลเดียวกัน สิงตาพลอยน่ารักน่ารัก งดงามดูง่ายประกันงอให้เออประกันงอให้เอาแค่ประกันงอพออาจารย์ที่ไหนก็ไปหากันเองก็แล้วกันเอองอตัวใหญ่นะตัวใหญ่เคืองๆไม่ใช่เล็กๆนะครับไม่ใช่เล็กตัวเท่ากับกล้องส่องพระเลยนะตัวเท่ากับกล้องส่องพระเลยเพื่อนโอ้โห งอแบบธรรมชาติธรรมชาติ อือหือ อืมตีแค่เป็นหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือผมก็ว่าแขวนอุ่นใจแล้วครับมหาอำนาจสิงฝังพลอยที่ตา เอ้ยแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนี้ ก็คือ <laughs> ก็คือออกจากถุงยากจังเลย ปางซ่อนหาปางซ่อนหาอันนี้นี่สวยไหมสวยไหมสวยไหมแต่มีตำหนินิดนึงแต่พลาก็ต้องเบาลงมามากนะครับพระจุลามณี พระจุลามณีพิมพ์ปางซ่อนหาหลังชินราชในชินราชในปางซ่อนหา โอ้ยงามง่ายงามง่ายครับอ่ะชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายหลวงพ่อทบวัดชนแดนรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายของท่านปีหนึ่งเก้าออกวัดถ้ำช้างเผือก เอามาส่องความงามกัน ส่องความงามของท่านกันนะครับ พระครูพัชราจารย์นี่นี่นี่ผิวนี้จบครับ ผิวนี้จบ ดูง่ายน่ารักน่ารักหลวงพ่อทบวัดชนแดนมาดูตรงรอยเจาะหัวห่วงเนี่ยเห็นไหมรอยดูดูดูรอยเจาะดูรอยเจาะแท้ๆดูง่ายจริง เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านถ้าสวยๆนี่มีค่อนหมื่นถ้าสวยๆนี่มีค่อนหมื่นครับอืมอันนี้หย่อนสวยหน่อยพลาก็ต้องหย่อนไปด้วย เออ สวัสดีครับเพื่อนๆแค่นี้แหละคลิปจะยาวไป